สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เยอรมัน แล้วก็ข้างหลังนี่เป็น BMW iX นะ แล้ววันนี้นะเราจะขับคันนี้จากที่นี่เป็นที่โรงแรมที่หนึ่งที่บนภูเขา ลงไปที่โรงงาน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะขับไปที่สนามบินแล้วก็จะได้ขับที่ถนนที่เยอรมันหน่อยนะ แล้วก็เราก็เตรียมตัวนิดหน่อยแล้วนะ จะให้ดูข้างในนี่เป็นยังไงเนี่ยรถคันนี้ก็ใหญ่นี่นะ ใหญ่พอๆกับe-tron หรือว่า Model X นะ แล้วก็อันนี้เป็น xDrive 50 all wheel drive แล้วก็ข้างในนี่ก็เป็นอย่างนี้ สีดำ ดีไซน์ของ iX มันจะไม่เหมือน i4 เลยนะ มันจะโล่งๆอย่างเงี้ย เปิด เนี่ยข้างกลางนี่ก็เปิดโล่งอย่างนี้เลยอ่ะ บางคนอาจจะชอบ บางคนอาจจะไม่ชอบนะ แล้วก็แต่ว่าผมจะให้ดูนะ มันมีฟีเจอร์หนึ่งนะ ที่เลิศหน่อยที่นี่อันนี้นะเป็นแอปของ iX นะ แล้วก็มันมีฟีเจอร์ remote camera เนี่ย ผมก็ลองดูนะเห็นนะ อ๋อ เนี่ยมันจะทำ3D view นะ ถ้าเราลองดูอันนี้นะ อันนี้มันเราเพิ่งจะถ่าย เนี่ย เราสามารถที่จะเช็คจากแอปมา ถ้าเราอยู่ในบ้านในออฟฟิศแล้วก็ให้มันถ่ายรูปให้แล้วก็เช็คดูว่ารถมันเป็นยังไงบ้าง <laughs> เลิศว่ะ แล้วก็มันมีข้างในรถนะ inside view มันจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าเนี่ย อันนี้ตอนนี้เราเห็นทันทีเลยเพราะว่ามันได้ถ่ายเสร็จแล้ว ถ้าเราจะลองถ่ายใหม่เราก็ต้อง outside โอเค แล้วก็ต้อง confirm เฮ้ย เดี๋ยวฮะไม่ได้ โอเค ตอนนี้มันก็จะเริ่มถ่าย เอาหานี่บ่เฮ้ยเยอะสามโอเค เราได้อัปเดตเยอะไป มันไม่ให้อัปเดตบ่อยไป เดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์มันจะ overload มั้งโอเคก็ผมจะให้ดูว่ามันช้าหน่อยนะ มันต้องใช้เวลาสัก1 ถึง 2 นาทีแล้วนะก่อนมันจะอัปเดต แต่ว่าก็อัปเดตไม่ได้แล้ว <laughs> หมดแล้ว <laughs> โอเคจะมันตอนนี้เราจะเริ่มขับนะ โอเค ตอนนี้คุณก็ได้ยินหน่อยว่ามันเป็นยังไงในรถเนี่ยนะตอนเราขับมาผมก็ไม่พูดอะไรเลย ให้คุณได้ยินเสียงจากรถหน่อย จะได้ มีแบบรู้สึกว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ผมก็ว่าคันนี้ มันขับสบายมากเลยนะ เงียบดี รู้สึกว่าอาจจะเก็บเสียงได้ดีกว่า i4 เลยนะ แล้วก็ โอเค ช่วงล่างคันนี้มันจะมี adaptive air suspension นะ มันก็จะเฮ้ยมีรถบรรทุกเฮ้ย เราน่าจะแซงรถบรรทุกแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องขับไปอีก3กิโลเมตร โอ้โห อ๋อครับโวยฮะโอเค สุดยอด ใช้ได้ คันนี้ผ่าน 2 นิ้วเลย <laughs> เนี่ยคันนี้มันiX นี่ผมก็ยังไม่ได้เช็คน้ำหนักนะ มันน่าจะเป็น 2,600 กิโลหรือว่าหนักกว่านั้นนะ <laughs> แล้วก็มันก็ยังรู้สึก ไม่ช้านะ มันก็ยังรู้สึกเร็วนะ เพราะว่ามันมีแรงเยอะอ่ะ เฮ้ยตอนนี้มันเริ่มเบา อ๋อ มันเบาเพราะว่ามันมี 70 limit ข้างหน้ามันก็เริ่มเบาแล้ว <laughs> โอเค ก็ดี แล้วก็มันก็มี auto steer กับ adaptive cruise control แล้วเนี่ย ก็ขับได้ดีนะ ถึงแม้ว่ารถมันจะโค้งหน่อย เหมือนตอนนี้นะ มันก็ยังขับได้ มันไม่ขับออกเส้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนบางคันทำหรอก แล้วก็เดี๋ยวเขาเร่งเร่งโวยโวยกว่านี้โวยกว่านี้โอเค อ่ะ แล้วก็ มันจะมีเสียง fake ด้วยนะ ใช่ น่าจะเปิดเสียง fake หน่อย เนี่ยIonic Sounds ไม่ใช่ Iconic Sounds โอเค <laughs> แล้วถ้าเราเปิดโหมดสปอร์ตนะ มันก็จะยิ่งดังกว่านี้ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะ เงียบหน่อยนะ <laughs> มันก็อาจจะไม่ได้เป็นทุกคนที่ชอบเสียงอย่างนี้นะ แต่ว่าบางคนเขาก็อาจจะไม่เคยชินรถไฟฟ้าเขาก็ต้องการเสียง feedback ตอนเร่ง ก็ โอเค อย่างน้อยมันมี option ที่จะเปิดหรือว่าปิดเสียงนี่แหละ แต่ว่าผมก็ ชอบปิดเสียงมากกว่า <laughs> อ๋ออ๋ออ๋อมันเตือนด้วยว่ามันต้อง stop นั่นแหละโอเค ต้องหยุดนะต้อง โอเค แล้วก็ไป แล้วก็ โอ้ โอ้ม่วนว่ะโอเค เปลี่ยนโหมดกลับไปหา personal แล้วถ้าเราใช้โหมด sport นะ มันจะทำให้ ตอนเราเร่งมันจะเร่งเร็วกว่า แต่ว่าเราไม่มี พลังมากกว่าเดิมมันเหมือนมันเท่ากันนะทุกโหมดนั่นนะแต่ว่าถ้าเราใช้โหมด เอ้ยต้องกลับไปนะ efficient นี่มันอาจจะประหยัดไฟฟ้า ที่แอร์นิดหน่อย แล้วถ้าเราใช้โหมด sport มันจะมี อันนั้นนะเบาะ มันจะขยับขยับให้มันบีบบีบ บีบข้างๆเนี่ยให้มันแน่นกว่าเดิม แต่ผมก็ชอบใช้เอ้ย ไม่เคยชินใช้ personal mode แต่ว่าที่ข้อเสียนะคือตอนเราใช้ personal mode มันจะติดไว้อย่างนี้ เอ้ยเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวไปทางนี้ โอเคโอเค มันจะค้างอย่างนี้นะ ตลอดเลยนะ จนถึงเรากด ปุ่ม home หรือว่ากดปุ่มโหมดอีกทีหนึ่งให้มันหายไป <laughs> มันน่าจะหายไปเอง โอ้เราจะไปทางไหนเนี่ย ไปทางนี้เหรอ ถนนโค้งเหรอฮะ โอ้ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค ไม่ใช่ทางโน้นเออโอเค โอ้โอ้ถนนแคบว่ะ โอ้ที่นี่ถนนอย่างนี้limit 100โอ้ อ๋อดีมากเลยนะเยอรมัน <laughs> ถ้าเป็น Norway นี่80โอเคเออไปถึงเมืองนี่ก็เป็น50 limit นี่ปลูกเขาปลูกอะไรนะข้าวโพดนะ มีฟาร์มนะแก อ๋ออ๋อใช่ใช่กันนี้ใช่กันนี้ โอเค แต่ว่า ผมก็ว่า มันก็ดีนะคันนี้อ่ะมันมีที่เยอะกว้างดี เปิดโล่งเลยเนี่ยมีที่ไว้ของอะไรด้วยนะ แต่ว่าผมว่ามันเปิดเยอะไปหน่อย น่าจะมีชั้นมีเกะมีอะไรหน่อย จะได้เอาของอะไรวางแต่นี่ มันใหญ่จนเราไม่รู้จะเอาอะไรไว้นะเนี่ยแล้วมันใช้พื้นที่ไม่คุ้มมันอะประมาณนั้นนะ แต่ว่ามันก็ดีนะ บางคันนะสมัยนี้ถ้าเทียบกับเช่น e-tron นั่นนะ Audi e-tron นี่รู้สึกแคบแคบเลยนะไม่รู้ทำไมนั้นมันจะมีจอมีอะไรไม่รู้เต็มนี่เลยอ่ะ อันนี้นี่ มันมีที่หน่อย ที่ไว้ขาเข่าอะไรหน่อย แล้วก็ โอ้โอ้โอ้คันนี้ใหญ่หน่อย มีรถไถเยอะแถวนี้ แต่ว่าผมก็ชอบแบบนี้นะ โอเค มันเป็นคนละสไตล์เลยนะ ถ้าเทียบกับ i4 i4 นี่ ภายในมันจะเป็นคล้ายๆรถ BM ทั่วไปแบบ เดี๋ยวต้องเช็คดู โอเค ไปละ อ๋อ แล้วก็โอ้โหคันนี้มันขับง่ายดีอ่ะแล้วมันเร็วด้วยอ่ะ <laughs> เพิ่งจะนั่งเริ่มขับแล้วก็ โอเคโอ้30 limit นี่ต้องขับช้า มีโรงเรียนมาเนี่ย แต่มันขับง่ายดีเลยอ่ะแล้วก็ขับม่วนดีอ่ะ แล้วไม่รู้สึกว่ามันเป็น SUV เพราะ SUV มันจะใหญ่ มันจะหนัก มันจะช้า คันนี้นี่ รถไฟฟ้าก็อย่างนี้อ่ะ แต่ว่าเอ้ยเมื่อกี้นี่พูดถึงอะไรนะ ลืมไปแล้ว อ๋อพูดถึงหลายอย่าง โอเคโอ้โหถนนโค้งหน่อย เดี๋ยวเราน่าจะแซงรถตู้นะไปเราจะได้ขับไวหน่อยนะ ฮะมีอะไรมีอะไรมีอะไรโอเคโอเคโอเคเตรียมตัวเตรียมตัวอ๋อ โอเคโอเค ไปแล้วไปแล้วกระจายกระจาย อือหือ อ๋อ ดี โอ้ถนนนี่มันน่าจะขับม่วนดีนะ แต่ว่าข้อเสียคือมันมีเมืองเยอะฟาร์มเยอะ ถ้าเป็น Norway นี่มันจะ แบบบ้านนอก ไม่มีอะไรเลย มีแต่ป่าแล้วก็ถนน <laughs> อันนี้ทุก 5 นาทีก็จะเจอเมือง เจอเมือง มันนี้อ่ะ อันนี้ใช่ไหมเมือง เดี๋ยวมันจะดูนั่นเป็น 100 limit มันก็รู้มั้งไม่รู้เป็น GPS หรือว่าเป็น เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เมือง โอเค โอเคขับไปเอง เออ แต่มันรู้นะ ผมไม่รู้ว่ามันใช้กล้อง เช็ค ใช้กล้องหรือว่ามันรู้จาก GPS ว่า speed มัน limit เท่าไหร่แถวนี้ โอ้ยมันเริ่มร้อนนะอันนี้นะโอ้ต้องดูถนน โอเคเลยเนี่ยถ้าเราจะใช้ลองใช้ auto steer แล้วมันใช้ได้ไหม ไม่ได้มั้งหรือว่า มันไม่อยากจะขับเร็วอะใช่ไหม เออพวงมาลัยผมเห็นใน head up display มันไม่ activate auto steer ไม่รู้ทำไมนะ Assistant driving ก็เปิดแล้วเนี่ยมันไม่อยากใช้ มันถ้าเป็น Tesla นี่มันจะเปิด autopilot ได้เลย อันนี้ ไม่ใช้ โอเค ก็ไม่ได้มั้ง <laughs> เรามาถึงโรงงานแล้วนะที่ดิงกุลฟิงแล้วก็ที่นี่เราก็จะจอดสักพักหนึ่ง เขาก็จะมี plan นะorganizer ว่าคนที่ BMW เขาจะมี plan ว่าโอเค เราจะไปกินข้าวที่นี่ lunch เดี๋ยวจะมี factory tour จะทำอะไรที่นี่หน่อย แล้วก็ เราไม่ต้องชาร์จหรอกเพราะว่าอีกสัก 40-50 กิโลเมตรเราก็จะไปถึงสนามบินแล้วก็จอดที่นี่ ผมก็จอดที่ร่มนะคนอื่นนี่จอดตากแดดแต่บางคนจะร้อนนะ <laughs> แต่ว่าผมว่าสีขาวนี่สวยดีนะ มันก็โอเค ดูดีแล้วมันเป็น สีขาวแล้วมันก็เป็นสีดำข้างล่าง มันก็ทำให้มันดูไม่ค่อยใหญ่ไปนะ ฮะ รถคันนี้นะ มี โอเค มันมีเครื่องอุ่นที่พวงมาลัยนะ แล้วก็อันนี้นะ เป็นเครื่องอุ่นที่ไว้แขนเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันอุ่นนะ <laughs> เลิศว่ะ ผมไม่เคยเจอหน้าคันอื่นที่มีฟีเจอร์อย่างเงี้ย โอเค แล้วก็ มีพัดลมในเบาะด้วยนะ แต่ว่า เนี่ยจะให้ดูนะฟีเจอร์มันมีปุ่ม ที่นี่นะ ถ้าเราดู หลังคากระจกนั่นเนี่ยโอเค เนี่ย มันจะบล็อกแสง ฮะ เลิศว่ะ โอ้ ตอนนี้เราก็ขับที่ถนนใหญ่นะซูเปอร์ไฮเวย์แล้วเราจะลองดูว่ามันเป็นยังไงนะ ตอนนี้เรากำลังขับประมาณ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนี่ยขนาด 150 นะ 140 รถมันเงียบมากเลยนะ สุดยอดเลยอะ แต่ว่าปัญหาคือคนมันไม่หลบอะเนี่ยดูมัน มันนั่งแช่เลนซ้าย ขยับไปได้ไหม ขยับไปนะ ผมอยากจะขับเร็ว140นั่งแช่ Come on ขยับไป <laughs> ผมก็ไม่อยากจะจี้ตูดหรือว่าเปิดไฟ ส่องใส่มันนะเพราะว่า หลายคนไม่ชอบ ก็ อีก 10 กิโลเมตรต้องแยกไปแล้ว ถ้ามันขยับไปได้ก็ดี ผมอยากจะให้ทุกคนดูว่ามันเป็นยังไงน่าจะขับเร็วอะ140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ว่าผมไม่รู้ว่าคุณเห็นความเร็วไหมอาจจะไม่เห็นมั้งตอนนี้เป็น 135 เงียบสบายดีเลยนะ อาจจะต้อง โอเค ขยับไปแล้ว ดีดี160 170 180 190 200 200 นี่เร็วสุดแล้ว แล้วก็ regen ตั้ง 200 กิโลวัตต์ได้แล้วนะ regen แรงมากเลย โอเค ถ้า BM นี่มันขยับไปก็ดี อ่ะ มันไม่อยากขยับนะ160 BM ไม่มะอ๋อดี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 โอเค โอเค อ่ะ180 190 200 เนี่ย ขณะเราขับ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถมันยังเงียบขนาดนี้เลยอะฮะ ดีแค่ไหนอะ BM อะ เฮ้ย เดี๋ยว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 เราต้องแยกไปทางนี้แล้ว ไปสนามบิน แค่ test แค่นี้ปัญหาคือมัน4โมงครึ่งตอนนี้อะรถเยอะฮะก็ ไม่ค่อยมีโอกาส test ละเอียด ก็แค่นี้นะ <laughs> เดี๋ยวต้องเอารถไปคืนแล้วแล้วก็เปลี่ยนเป็น Model Y แล้วก็ปิกบ้าน แล้วก็ตรงนี้นะแดดมันก็ส่องใส่หน้าเรานะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็บังแดด แต่ว่า มันจะมีปุ่มอะไรที่มันเป็นคล้ายๆเพชรนะ ปุ่มอะไรกลางๆเนี่ยข้างๆเนี่ย แล้วก็หลายครั้งนะ แดดมันก็จะสะท้อนใส่ แล้วส่องใส่ปุ่ม แล้วก็สะท้อนใส่หน้าเรา <laughs> เมื่อกี้เป็นปุ่มข้างๆที่ประตู แล้วก็เดี๋ยวก็เป็นปุ่มกลางนี่ มันมี เพชรเยอะที่นี่อ่ะ <laughs> ปัญหา <laughs> ถ้าจะให้ดีก็น่าจะเป็นปุ่มสีธรรมดา สีดำสีอะไรก็ได้ ไม่ใช่เป็นแบบดีไซน์เพชรอย่างนี้ แต่ข้อเสียก็คือ ผมว่าเบาะนี่นะมันรู้สึกว่ามันแบนไปนิดหน่อยนะมันบานไปนะ ผมอยากจะให้มันมี support ข้างๆหน่อยซ้ายขวา ถ้าเราขับที่วงเวียนหรือว่าที่ไหนที่มันถนนโค้งหน่อยอ่ะ รู้สึกว่า มัน ตัวเรามันกำลังจะไหลออกจากเบาะก็ถ้าคันนี้มันใช้เบาะของ i4 อันนั้นก็จะ perfect เลยนะ แต่ว่าก็อันนี้ก็ คนที่มีก็คงจะ เคยชินได้นะก็ไม่เป็นไรไม่ได้เป็นไรมาก แล้วก็ถ้าผมจะรวมทุกอย่างนะว่าเขาเรียกอะไร summarize ว่า คันนี้นะiX เนี่ยเป็นยังไง ผมว่า มันเงียบดี เก็บเสียงดีมากเลย แล้วก็เออเราต้องเร็วกว่านี้ไหมเก็บเสียงดี ขนาดขับ 150 หรือว่า 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ สุดยอดแล้วนะ เงียบเลย แล้วก็ เร็วด้วยนะ เร่งไปเร็วนะ รถคันนี้มันคงจะหนักนะประมาณ 2,500 2,600 กิโล แต่ว่า ก็เร่งไปเร็ว แล้วก็ขับง่ายดี ใช้ง่ายดี โอเค จอมันไม่ได้ perfect มันช้าหน่อย แต่ว่า มันนุ่ม สบายดีอะ comfort นี่แหละดีมากเลยนะ สุดยอดเลย แต่ว่า 2 นิ้ว <laughs> แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวเราต้องไปไหนเนี่ย300 terminal 2โอเค แล้วก็มีฟีเจอร์ หลายอย่างนะที่มันดีอะรู้สึกพรีเมียมโอเค มันไม่ได้เป็นเหมือน BM ดีไซน์ BM คันอื่น แต่ว่า ผมก็ว่ามันก็ work ดีนะ ผมต้องใช้เวลากับคันนี้มากกว่านี้ตอนได้ยืมที่ Norway นะต้อง test ละเอียด แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะไหมเพราะตอนนี้มันเราขับเร็วบ้างขับช้าบ้าง แต่ว่ามันก็บอกว่าเป็น 329 วัตต์เอาจากกิโลเมตรแล้วมันก็สูงนะ แต่ว่า เราก็ได้ขับเร็ว แต่ว่าส่วนใหญ่เราได้ขับช้านะเราต้องขับช้าเพราะว่ามันมีรถคนคันอื่นขับช้า เพราะฉะนั้นเราต้อง test ละเอียดที่ Norway จะได้รู้ว่ามันใช้ไฟฟ้าเยอะไหมหรือว่าเป็นยังไงเนี่ย แต่ว่าส่วนใหญ่นะผมก็ว่าดีมากเลยคันนี้ถ้าคุณอยากได้คุณอยากซื้อ มีข้อเสียเยอะไหม ผมว่า ไม่ค่อยมีข้อเสียเยอะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นข้อดีที่เยอะสบายดี แบบรู้สึกดี ก็ซื้อเลย <laughs> ผมแนะนำ แล้วก็ตอนนี้เราก็จะเอารถไปคืนแล้วนะ แต่ก็คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เอากลับปากกันใหม่ สวัสดีครับ